นางสาวกวินนาถ ตาคี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีเขต 7 ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนหนองผักกูด ตำบลห้วยใหญ่ ขอบ้านเลขที่ให้กับประชาชนเนื่องจากไม่สามารถติดตั้งน้ำประปาและไฟฟ้าได้ ปัญหาดังกล่าว เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ชาวบ้านชุมชน บ้านหนองผักกูดหมู่ที่ 13 และได้ติดต่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สำนักงานปฏิรูปที่ดิน สำนักงานไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สำนักงานการไฟฟ้านาจอมเทียนเร่งแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน เนื่องด้วยปัญหาที่ผ่านมามีประชาชนอาศัยอยู่จำนวน 229 ครัวเรือน ประชากรในหมู่บ้าน 492 คน ระยะทางโดยรวม 5 กิโลเมตร ไฟฟ้าที่ใช้อยู่เดิมเป็นไฟ 2 เฟส ทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน จึงได้ร้องขอให้มีการแก้ไข ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านได้ช่วยกันติดต่อมายังนางสาวกวินนาถ ตาคี สส.จังหวัดชลบุรีเขต 7 และได้มีการประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจสอบและเปลี่ยนเป็นไฟเฟส 3 เพื่อให้ชาวบ้านดำรงชีวิตประจำวัน และใช้ในการเกษตร ได้อย่างไฟไม่ตกไฟไม่สะดุดอย่างเพียงพอ ล่าสุดที่ศาลาประชาคมบ้านหนองผักกูดหมู่ที่ 13 ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง นางสาวกวินนาถ ตาคี นายเสนีค้าขาย ผู้ช่วยสส นายธนกร วิสมล รองหัวหน้าเทคนิคการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจอมเทียน นายบุญทรัพย์ มานะมุ่งประเสริฐ ผู้ใหญ่ตี ผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมรับฟังการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าบ้านหนองผักกูดเป็นพื้นที่การเกษตร มีความต้องการเรื่องน้ำประปา ทะเบียนบ้านที่อยู่อาศัยในปัจจุบันไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตประจำวัน และใช้ในการเกษตร จึงร้องขอความช่วยเหลือ ความต้องการใช้น้ำประปามายังนางสาวกวินนาถ ตาคี สส.ชลบุรีเขต 7 เนื่องด้วยปัญหาชาวบ้านร้องขอมานั้น สส.นำเรื่องไปหารือในสภา หลังจากนั้นจึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปยังสำนักงานปฏิรูปที่ดินชลบุรี นายอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงพื้นที่ตรวจสอบเพื่อแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านแบบยั่งยืนต่อไป